สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันจันทร์ที่ สี่ นะครับ เดือน สิบสอง หกหก นะครับหวยลาวนะครับ เด่นประจำงวดนี้ก็จะเป็น เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ครับสำหรับสายหลุดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับเก้ากับศูนย์ก็จัดได้เลยนะครับในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับต่อไปก็เป็นทางด้านสองตัวคู่เด่นเก้านะครับ สองตัวคู่เด่นเก้าก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง เก้า ห้านะครับ ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับต่อไปก็เป็นทางด้านสองตัวคู่เด่นศูนย์นะครับสองตัวคู่เด่นศูนย์ก็จะมี ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่นะครับ ตัวกันก็จะเป็น เก้า สี่ครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านสามตัวนะครับสามตัวก็จะมี แปด เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์แล้วก็ หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ